สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาตามกันต่อเนาะพี่น้องเนาะเลขพ่อศักดิ์ร้อยเอ็ดครับผม หน่วยคู่คี่บนล่างครับหมด ที่ผ่านมาหนึ่งเมษายนพอกะ เด่นบนล่างห้ากับเก้าครับผมครับ ครับติดเก่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าไปลักลอยครับพี่น้องส่วนหน่วยคู่คี่บนล่างครับ ติดเลขคี่ของพอคือเก่าเด้อครับผม ครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะ เป็นแนวทางเบิ่งครับผมงวดวันที่สิบหกเมษายนกะไปรับชมกันครับผมเพราะว่าพอกะได้มาแล้วครับผมครับเอาก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางตัวเลขพ่อศักดิ์ร้อยเอ็ดกับหน่วยคู่คี่บนล่างเก่ามาเชียร์กับขอขอบพระคุณพ่อศักดิ์ด้วยครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับลูกกับหลานส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขพ่อศักดิ์ร้อยเอ็ดกันเลยครับ พ่อครับ
ครับฮัลโหลครับ
เก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อศักดิ์ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อเป็นจังไดน้อพ่อฮ้อนบ่ครับผมทางร้อยเอ็ด
บ้านนอนห่อนเนาะ
ฮ้อนอีหลีครับผม
โอ้ยอันมัน ยากหลายประปากับ สอมสามมือสี่มือได้ไปสอมประปา
โอ้โห
ไอ้ตรงสงกรานต์นี่มันเป็นจังไหนน้ำกันเนาะ มันก็เลยยากเห็นเห็นสายเขาอยู่ดอกมันเขาได้โทร
บ่ พอพอไปสอบเองบ่ครับผม
ครับไปสอมเป็นเป็นเป็นผู้สอมประปาในหมู่บ้านนี่ไหมครับ
อ๋อครับผม
เลยซึ่งวันนี้มีมีงานพระเวทกับงานประปากันไหมวันที่สิบสามมื้ออื่นนี่ล่ะ
<laughs> อ๋อครับครับ
ก็เลยยุ่งยาก
ครับผม
ต่อไป
พอมีเวลาเนาะพ่อเนาะครับผม
ครับได้ปะเนี่ย
ครับ
เออครับ
โอ้มีบุญคือกันครับผม เอาต่อเลยครับผมว่าหันเขาเลขเด่นกับขี้อ่าหน่วยคู่คี่นี่ครับผม ติดเก่าหมดเลยครับ
เมื่อกันพอ พอเฮ็ดได้เก้าเปียกข้างล่างใช่ไหมกัน
โอ้แต้มเดียว
เออ มันมันมันเก่าเก่าบ่ได้ว่ามันหวัดเนาะ
ครับ <laughs>
เก้าแปดก็เก้าสองแล้วกัน
โอ้ครับผม
ก็ได้เลย ครับเอางวดนี้งวดนี้เอาไหม
เอา ครับผม
เดี๋ยวเด็ดไปเลยงวดนี้
เด่นบน
ถือ ตรงๆเลยไม่ต้องกลับเลยละ
ไม่ต้องกลับครับผม
ครับถือตรงๆไปเลยครับไม่ต้องกลับเอา
ครับ
เอาเนาะพอให้หนึ่งกับหางวดนี้
หนึ่งกับห้าครับผม เด่นบนล่างหนึ่งกับห้า
ครับ
สองตัวบนล่างครับผม
หนึ่งกับหาเนี่ยบัดนี้
ครับ
เอาไปจับคู่ให้บัดนี้
ตรงตรงไม่ต้องกลับ
ครับ เอาหนึ่งสี่
หนึ่งสี่
แล้วก็หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
อันนี้เพราะว่าหามันสิมาล่างในวันนี้
อ๋อครับผม
เอาฟันไปหาหนึ่งกับหาเจ็ดเลยวันนี้ข้างล่างเนี่ย
อ๋ออันนี้พ่อแยกป่ะครับนี่
บัวมันก็หาให้กันล่ะแต่ว่าพอพอว่าหามันสิไปล่างเนี่ยในวันนี้
หาหนึ่งกับหยังครับผม
กับหาหนึ่งกับหาเจ็ดครับ
หาหนึ่งกับหาเจ็ดครับผม ครับเน้นล่างครับผมสองหานี่ครับ
สองหาอันนี้แหละครับฟันไปเลย
ห้าหนึ่งกับห้าเจ็ด
ครับ
ส่วนส่วนหนึ่งนี่จะ มีหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด
หนึ่ง
มาครับผม
ครับ
ครับ มันจะเป็นบนครับผม
ครับอาจจะเป็นผลกับซื้อครับแต่ลองล่องไว้เต็มไปทางล่างน้ำเนี่ยแต่ว่า
ครับ ครับ
เออ
เน้นตรงๆครับผม
ครับ แต่ว่าหาหนึ่งนี่ฟันไปเลยครับกับหาเจ็ดนี่ข้างล่างยังเดียวเลย
ล่าง <laughs> ครับผม
ครับครับ
มีลอตเตอรี่ก็จัดได้เลยครับผม
ครับกับหาหนึ่งกับหาเจ็ดเด้อข้างล่าง
ครับผม ห้าหนึ่งห้าเจ็ดล่างครับ
แล้วก็คู่ขี้เนาะ
ครับผมหน่วยคู่ขี้
คู่ขี้ก็เอาขี้ก่อน หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
ครับ
ครับผม
ครับ
คู่
คู่กับศูนย์สี่แปด
ศูนย์สี่แปดครับผม
ครับที่ละ
นี่ครับพี่น้องเนาะครับ ศูนย์สี่แปดกับหนึ่งห้าเจ็ดครับผม
ครับ
บางเทียกับกอดข้อกันเด้อครับผมเลขหน่วยคู่ขี่ของพ่อนี่ครับผม
ครับ
ระวังให้ดีครับพี่น้องเนาะเพราะว่าคู่อ่าเลขขี่ของพ่อ
พี่น้อง
มีทั้งหนึ่งห้าทั้งห้าเจ็ดเลยครับผมครับหนึ่งห้าเจ็ด ไปเข้ากับเลขล่างที่พ่อมักอยู่ครับผม
ครับ
เอาครับพี่น้องนี่ก็ เป็นเลขของพ่อศักดิ์ร้อยเอ็ดครับผม
ครับ
ครับมีงานมีบุญพร้อมเด้อครับอยู่บ้านของพ่อครับผม
ครับครับมีทั้งประปามีทั้งประเวียดพร้อมกันเลยบุญประเวียดบุญมาจากเขานี่แหละครับ
ครับผม
ก็
เอา ก็ อนุโมทนาบุญนำพ่อครับผม
ครับ
ครับ ก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับผม
ครับ
ครับขอบพระคุณพ่อศักดิ์ครับผม
ครับ
ทางใดแถมมีหยังเด็ดๆก็โทรมาอีกเด้อพ่อครับผม
ครับครับ
ครับพ่อครับสวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม เลขพ่อศักดิ์ร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะครับผม เพิ่นอ่างวดนี้เพิ่นให้เด่นตรงๆเลยเด้อครับผมเน้นตรงๆเลยครับ เด่นบนล่าง หนึ่งกับห้าครับพี่น้องเนาะหนึ่งกับห้าครับผม ส่วนสองตัวบนล่าง พอกับมีเลขจับคู่ไว้ก็คือ หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดครับ ส่วน ห้าหนึ่งห้าเจ็ดนี่ เน้นล่างอย่างเดียวเด้อครับผมไม่ต้องกลับพี่น้องเนาะ หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนี่ก็ เล่นบนครับประมาณนี้ครับพี่น้องเนาะครับ ต่อมาก็จะเป็นเลข หน่วยคู่คี่ บนล่างครับผมหน่วยคู่คี่บนล่างครับ หลายครั้งก็เคยกอดข้อกันมากเนาะพี่น้องเนาะเลขหน่วยคู่คี่บนล่างนี่ครับผม ครับแต่ว่างวดบางหันก็ ออกเลขเบิ่นเนาะพี่น้องเนาะครับผม ก็คือเก้าครับผม เก้าเก้าครับเป็นคี่คี่เลยครับพี่น้องเนาะ ครับ งวดนี้พอให้เลขคี่คือหนึ่งห้าเจ็ดครับผม ซึ่งก็เป็นตรงกับเลขที่พอจับเลขล่างไว้เด้อครับผมห้าหนึ่งกับห้าเจ็ดครับพี่น้องเนาะ ส่วนเลขคู่ครับผมที่เป็นหลักหน่วยเด้อครับผมหลักหน่วย ศูนย์ สี่แปดครับผม ศูนย์สี่แปดครับ นี่ก็เป็นแนวทางอ่าเซียนหลักหน่วยคู่คี่ครับผมที่พี่น้อง เอฟ ซี รู้จักกันดีเนาะพี่น้องเนาะคือพ่อศักดิ์ร้อยเอ็ดครับ พิจารณาเบิ่งให้ดีเด้อครับพี่น้องหนึ่งกับหานี่ครับต้องมีให้เห็น บนล่างของพ่อศักดิ์ร้อยเอ็ดครับผมเลขเพิ่นบ่หลายหางเนาะพี่น้องเนาะครับผม ติดบนติดล่างก็ได้ครับผมครับ นี่นะครับ ครับตามมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่รอคอยครับผม อีกสำนักหนึ่งคือพ่อศักดิ์ร้อยเอ็ดเนาะครับผมเอาท้ายคลิปนี้ เก่ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับโชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปนำกันในงวดวันที่สิบหกเมษายนครับผม เลขเด็ดเลขดัง แต่ละสำนักก็ลองเอามาปะติดปะต่อกันเด้อครับผมตัวเด่นตัวชนนะพี่น้องเนาะครับผม ครับ ในคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับผมรักษาสุขภาพให้เด้อครับพี่น้องอากาศร้อนครับผมเนาะครับ ดื่มน้ำ เยอะๆครับผม ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ